ทาง CPF นะคะห่วงใยแพทย์พยาบาลมีการมอบอาหารคุณภาพปลอดภัยต่อเนื่องค่ะในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ให้ทางมูลนิธิโรงพยาบาลศรีธัญญาสู้วิกฤตโควิด -19 ระลอกใหม่ไปด้วยกันค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ยังคงเดินหน้ามอบอาหารพร้อมทานเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์แก่มูลนิธิโรงพยาบาลศรีธัญญาจังหวัดนนทบุรีเพื่อเติมเต็มเสบียงอาหารและแทนคำขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละและทุ่มเทต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 นายคมสันชิดเชื้อรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจอำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญาในฐานะตัวแทนมูลนิธิโรงพยาบาลศรีธัญญารับมอบอาหารพร้อมทานคุณภาพปลอดภัยจากโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 โดยมีนายธนทรัพย์บุญจันทร์ตัวแทน CPF เป็นผู้ส่งมอบพร้อมกันนี้รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจอำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญากล่าวขอบคุณ CPF ที่นำอาหารมาสนับสนุนซึ่งตอบโจทย์ทั้งเรื่องคุณภาพความสะดวกในการรับประทานและอร่อยด้วยเป็นกำลังใจให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เป็นด่านหน้าในการดูแลรักษาประชาชน
ในฐานะโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับก็ต้องขอบคุณทางบริษัท CPF จำกัดมหาชนเป็นอย่างสูงนะครับที่มามอบอาหารสำเร็จรูปนะครับจำนวน 500 ชุดนะครับแล้วมาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งปกติโรงพยาบาลศรีธัญญาก็จะบริการผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ถึงตอนนี้เราก็มีบริการผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดด้วยนะครับแล้วก็เรามีบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดด้วยนะครับตอนนี้บุคลากรแพทย์ก็เลยทำงานหนักเลยต้องขอขอบคุณทางบริษัท CPF อีกครั้งหนึ่งครับ
ในนามของ CPF นะครับวันนี้นะครับเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้นำผลิตภัณฑ์ของ CP นะครับมามอบให้กับโรงพยาบาลศรีธัญญาในวันนี้นะครับก็อยากจะส่งนะครับกำลังใจดีๆนะครับให้กับทางโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับเพื่อเอาไว้แจกจ่ายนะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก็ดีนะครับหรือผู้ป่วยก็ดีนะครับ
โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน สานต่อนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 สำหรับการระบาดโควิดระลอกใหม่ CPF มอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานหลากหลายเมนูและซุปผัก CP Veg It Up รวมกว่า 105,000 แพ็ค น้ำดื่ม 25,000 ขวด นอกจากนี้ยังสนับสนุนวัตถุดิบจาก CPF ได้แก่เนื้อหมูสด เนื้อไก่สด ไข่ไก่ น้ำดื่ม และข้าวสาร สำหรับปรุงเป็นอาหารพร้อมทานด้วย ให้กับโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม รวมถึงผู้ยากไร้ในชุมชนคลองเตย ชุมชนนางเลิ้ง และหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ รวม 100 แห่ง เพื่อร่วมฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน